เอาไม่แน่เอาไม่แน่
ไม่น่าเชื่อดับแท้
หัวไปหลาย
ว่าเขาแสงเนาะ
ไปหลายแท้
ประชุมเสร็จแล้วค่ะ
ร้านกับข้าวเราอยู่ไหน
ป้าหน้าผากแมวว่าเป็นหมอหนึ่งมีนุ่ย
อุ้ย
ร้านกับข้าวเขาใส่
สวัสดีครับพี่น้องครับเอาหลังจากประชุมเสร็จ พี่น้องไก่ยีถามได้ว่าป้านมื้อนี้คือบ้านเห็นคลิปบ้านได้ลงคลิปที่เขาประชุมหลังบ้านกัน
ของพ่อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยังไม่ยังเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยังที่ไม่ยังของพ่อไม่ยังไม่ยัง หามือหน่อยๆมาเนี่ย
ว้ายอย่าไปจับ
โอ้ยตกใจเบิดพยานเลย
เอาไปให้แม่หน่อยมันสีเงามือก่อนเว้ย
ว้ายพยานเลย
ของมักอันนี้ของมัก โอ้เป็นจำนวนเนาะ ไอ้บ่ พูดเว้ย ดาราแม่ดาราไม่พ่อแม่นะแม่
โอ้ย
พ่อซื้อตัวมาแม่นหอยด้วยนะ นั่นเร็ว
ไปแล้วได้แล้ววันเนี่ย
ดาราแม่ดาราไม่พ่อคือเห็นยังสักครับดาราพ่อ
ซื้อตัวถึงบ้าน
เออ มันสิเงามันสิยืนมือก่อนมันสิลึง
ให้พ่อจุ๊บ
มีตัวเดียว แทบช็อกนี่เดี๋ยวพึ่งดาราพ่อแม่
ดารา
แทบช็อกแทบช็อกแทบช็อกทักแทบชักดินชักงอกกัน
ไอ้ลูกก่อนนี่แทบช็อกเลย
ไอ้เรื่องแรกโอเคนะก่อนเออนั่นแหละถูกต้อง เข้าใจกันเนาะท่านเดินเนาะเข้าใจกันเพื่อทุกคนเฮาครับครับ
เอามืออื่นละดิมีอย่างอีฝากพี่ฝากน้องได้มืออื่นเนี่ย
เอามือไปยัง
15ได้มืออื่น
เอามือน่ะ
เอาแม่เอาแม่กล้องหุ่มเจ้าอยู่นี่แม่
ไอ้แม่มานี่วันมาเด้ไอ้แม่มานี่วันมามือน่ะ ดาราพ่อเลยสิเหย้าก่อนโอ้ยโอ้ยเรือใครเหเขาคุ้มด้วยครับเขาคุ้ม345 บาท
เออมืออื่น
ไอ้แม่มา10 15 16นุ่นดำดงมา17
มันก็ไกลขึ้นแนวนั้น
มันพุ่ง คนจะหยอกอะไรคนยังฝันอ่อนอยู่ คนยังฝันอ่อน
ว่าแต่มันไกลขึ้นนะเพราะว่ามันคู
บ่ มันเป็นว่าอย่าง
มันพองโตแม่มันมีแต่ลมพองโตคือมันคู
ยิบเสียงมันหัวบ้างฟังเสียงเฮ็ดให้มันฟังเสียงหนู
ถ้ามันหดแปลว่า
อื้อห้องยังได้ก่อนอื้อห้องยังได้ก่อน
คือของใดก่อน
อื้อบ้านน้องผู้ไปห้องโอ้โอ้ เอา
สิมันจะมีแต่ผู้จอบ
ผมไม่ได้ผ่านทำการแสดงนี่
ได้เวลาเช็คเสียง check sound แล้วครับพี่น้องครับ
ลงมือแบบ
อยู่ข้างในนี่
แล้วจะไปจับแม่
ฝากพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับมื้ออื่นเขาเริ่มไลฟ์สดแล้วครับพรุ่งนี้
เอาเรื่องวันนี้เลยนะฮะ ไปเช็คข้าววันนี้ได้ละ ไปถ่ายคอนเทนต์บวนกันวันนี้ ล้างห้าง แค่เพราะว่า
การใช้
ยืนอยู่ฟังคุณลาหรือว่าอะไร เอาสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ โอ้นี่เห็นว่าคุณแม่ดูใน YouTube เห็นบ่นี่
นี่แหละ
แม่เมืองใน YouTube แทบช็อกมาแล้วแม่ แทบช็อกบ่ เห็นซุมือบ่
แทบช็อก
แต่เป็นแมวลาวเท่านั้น เอ้าพ่อได้สิตาย
ไม่พอมา
แลนมาไว้ไว้สิเจ้ามือก่อนเอง
ดินเนี่ยน่ะ
มันเหย้าไว้หรือไม่นี่แม่
สองตัวมันยังสองตัวไปปล่อยมัน แม่มันจะ
พี่ปล่อยแล้วเนาะเอาไปเลี้ยงไว้นะ
เขาเอิ้นว่าอึ้งบารมี นี่แหละปกติอึ้งมีเป็นจักหมื่นตูจักหมื่นล้านตูในประเทศเป็นบ่แต่เขามาเจออุ้งอิงกับบ่โจนี่
เออ
นี่เอา
ไม่ได้เคลียร์ปัญหากันเด้อเพราะว่า
เขามี
เอามือจมน่ะ
หานิ้วเลยจิ
คนเบิ่งหา4-5 แสนแล้ว คนเบิ่ง400,000 กว่า
อันนี้คือชีพนั้นเอาตรงว่าไม่ใช่ว่า
ไม่ได้ตั้งใจ
นะครับโมเมนว่าเอาคนละอันไปเที่ยวในโมเมนเลยครับถ้วยเดียวกันเลย
ไม่ได้ตัดต่อเลยจิ
ยืนยันถ้วยเดียวกันพ่อแจ้งหนูว่าพ่อได้แกล้งไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งดอก
มาเสียมาจุอีกแล้วท่าน
เขาคุ้มครับพี่น้องเขาคุ้มเรื่อยๆครับ345 บาทเงินใช้เดิมไปที่เดิมใช้ไปที่สาวน้อยเป็นแพงเป็นเหตุนะครับ345 บาทหรือมือละ129 บาทมือเอ็นไอแม่นมากตัวดิโอ้ยโทรหาแม่หน่อยบาทก่อน
เอาถ่ายรูปไปลูกเนี่ย
เศร้าเด้อหลับประทานคอนเทนต์น้ำพอแล้วที่แก
ถ้าหลาแกล้งพ่อได้อยูนวะ
แกล้งพ่อได้เยอะ
เออ
สิเปิดให้เบิ่งกับบ่อยากเบิ่งรับบ่ได้ซะ
โจนี่เราเด้อ
หานิ้ว
ชมลงหาอยู่เดียวก็บ่ว่าเด้อหาอยู่ตัวยเอา
<laughs>
ทำกัน
<laughs> อยากจำกัน
ทำกัน
สวัสดีทีมช่างด้วยนะครับ วันนี้เพลงกีฬา1 วันใช่ไหม ครับ กี่วัน2 วันอ๋อ
เห็นแล้ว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 
เปลี่ยนเขาไปเที่ยวตะวันแดง
เมื่อนี้พอดีใส่สุดไม้พร้อมสุดแดงเหลี่ยมยุบยุบ
สาวได้เลยครับเช็คสาวได้เลย
มือเขายังอยู่กันทะล้มอีกมือหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
อยู่กันทะล่าร่มอีกดิ
เมียน2 วันเลยแม่ แฟนเลยจะว่า <laughs> โอ้ยเน็ตไม่ได้เลยเน็ตเมีย
น้องมือนี้ไม่หน่อยประมาณดิ
มาอยู่จ้ะ นี่เด้แม่หน่อย
อ๋อสวัสดีครับแม่หน่อย วันพอแตงโมไหม
เราเล่นเอาให้เราเล่นเอาให้ครับ จบแล้ว
แค่ชอบแค่ตะลึง
แล้ว
ไปเซ็กซาวอะ ไปดูนี้ไหม
นั่งก่อนก็ได้
มีน มองนี่ พี่นนท์เราพ่อใหญ่มาก็เลยจัด
อาคลิปนี้ผมยังไงครับ
ฮะ
เยี่ยมหัวอย่างเดียวแล้วทุกมือนี้ ไม่ได้ถูกตามหาเลขเล่านะครับน้องดีใจด้วยนะครับ
แม่กินแต่หมูปะ
แบบเมื่อวานนี่ติ โอ้ กินที่ตำสู้กินติลูก ตำสู้แม่กินเด้อ เราชมคลิปต่อไป